เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เจตวเนอนาถปิณฑิกาสาอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากัตเมเอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุตละโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกูปโกโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุราเวราพยาปัจจาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพตภาวะปริยาปันนาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวรา อภยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุติอิเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายาสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายทิสายาสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพตุรายทิสายาสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายา สัตตา averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe Dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายติสายะอริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายติสายะอริยา สัพเพปชิมายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอนาริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพติมายติสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายติสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายติสายะเทวาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายติอนุทิสายะเทวา อเวราพยาปัชชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะเทวาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายติสายะมนุสสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะมนุสสาเวราพยาปัชชานิคา สุขี attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe satte mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe Buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ